ฝากช่องโตโต้สโนแย้ม ฝากช่องโตโต้สโนแย้ม ฝากช่องโตโต้สโนแย้ม
ด้วยครับ
กดไลค์กดแชร์กดจับตะไคร้
เนี่ย นี่ครับ
ไปลุง
จะไปอายทำไมไปหลบอยู่ข้างเสาดูสิอุ้ยไปอายทำไมออกมา
ย่านเพิ่น
โอ้ยย่านอย่างเงี้ย
ก็ต้องญาติเนาะคนใจดี
ลุงพลใจดี เราเสาร์ที่แล้วนัดแรกเลย
มีแล้วเริ่มแล้ว ไปต่อได้นะ
ทำไมใกล้ครับลุงพลชอบสามมาเข้ามาใกล้เข้ามาถ่ายใกล้ครับช่องนั้นมานี่มา เข้ามาใกล้อบอุ่นอบอุ่น
นี่ครับ
ไปลุง
จะไปอายทำไมไปหลบอยู่ข้างเสาดูสิอุ้ยไปอายทำไมออกมา
ย่านเพิ่น
โอ้ยย่านอย่างเงี้ย
ก็ต้องญาติเนาะคนใจดี
ลุงพลใจดีอะไร
ผมเห็นกลางเต็นท์อยู่ไหนอยู่นี่บ่ สร้างภาพหรือเปล่าหรือ ผมเห็นกลางเต็นท์อยู่ไหนอยู่นี่บ่ สร้างภาพหรือเปล่าหรือ
เอาดังๆหน่อยครับสร้างภาพหรือเปล่า
ความจริง
เอาดังๆหน่อยครับสร้างภาพหรือเปล่า
ความจริง
เออ เพราะว่าเขาเป็นช่างภาพเขาเขาชอบสร้างภาพครับผม
นี่ครับกับบรรยากาศบ้านลุงพลยังมาแรงครับพี่น้อง นี่
คืนละสองร้อย
คืนละสามร้อยบาท
ซิมหมดเลยเนาะ แม่นก็เหลืออันนี้นะครับก้อยหอยป่ะครับ
ดิบบ่ดิบหรือ
อ้าว ลุงพลกินก้อยหอยนะครับวันนี้ โอ้โห โอ้เป็นแต่แซ่บนะ โอ้กัดมาโถของเราพี่น้อง
ไปสงสัยไปอยู่บนนี้ไม่ได้เวลา
โอ้
ไปกรุงเทพ
โอ้
ขยับออกมาหน่อย
ครับ
ได้อยู่ครับ ขอหน่อยครับ ซูมได้อยู่ครับ
ปูปลาร้ามาแซ่บพี่น้อง เพิ่งพี่น้องยูทูบเบอร์เขาครับ มาพบกับพี่พี่น้อง ไปกินข้าวแรงลุงพลส้มกินข้าวแรงทั้งเนื้อ ครับสบายดีครับพี่น้องวันนี้ลุงพลป้าแตนเพิ่นนะครับมา เพิ่นไปดินคอนเสิร์ตมาไปธุระมานะครับ
ยังไม่ได้กินข้าวแรงเลย
มาทักทายครับ
เครื่องหรือว่าป่านนี้
<laughs> ทักทายอยู่หน้าบ้านลุงพลนะครับ ลุงพลบอกว่า
กินก้อยหอยค่ะ
ก้อยหอยเนาะวันนี้เนาะครับ
ของมัน ของมันไล่แตกเลย
โตโต้สโนยาม
ตอนนี้ผมอยู่ที่ช่องโตโต้สโนแยมนะครับผมก็สำหรับผมสองคนนะครับก็เป็นออยู่ที่ช่อง Mayday Story นะครับผมก็อยู่ประจำการที่นี่ที่บ้านลุงพลนะครับผมผมด้วยนะครับก็จะได้ทราบบรรยากาศความคืบหน้าและสิ่งต่างๆ ที่บ้านกกอกแห่งนี้นะครับผมบ้านกกอกเป็นบ้านที่สวยงามนะครับมีอะไรหลายๆอย่างให้น่าค้นหานะครับผม